หลอกให้บุคคลอื่นร่วมลงทุน ประกอบกิจการโดยจะแบ่งกำไรมหาศาลให้คืนทุกๆเดือน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกิจการให้กู้ยืม ให้ลงทุนกิจการขายทองคำ กิจการแลกเปลี่ยนอัตราเงินต่างประเทศ ร่วมลงทุนอื่นๆอีกมากมาย แต่ความจริงแล้วเขามิได้ประกอบกิจการตามที่อ้างแต่อย่างใด แต่นำเงินของเราและของคนอื่นมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกำไรให้ โดยนำทุนที่ได้มาจากคนอื่นนั้นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน พอทราบแล้วว่าเราถูกหลอก เราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง คิดไม่ออกบอกไม่ถูกมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนปรึกษาใคร หากท่านเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากกระกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมาย ไม่ได้รับความเป็นธรรมและไร้ที่พึ่ง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ชปท ยินดีให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย คลิกใต้ภาพวิดีโอนี้ที่ช่อง แสดงความคิดเห็น ขอบคุณค่ะ